โอ้ยละนาง แล้วมาบัดนี้ดินเอ๋ย ดินอีสานมันสูงคอย สวัสดสินสีกลมมาลามายืนงอยลงเมื่อกำเมืองขอนแก่น พี่น้องเอ๋ยเห็นแต่รถไฟแล่นตู้มันหันสีลายลายอายพาน้องเขาเที่ยวกรุง บาดว่าชมกรุงแล้วไปชมวิวกำหาดใหญ่ ต่อสวัสดสินสีคมมาลา อายสิพาน้องใส่ชุดบางบางลงอาบน้ำเห็นขาวขาวว่าแม่นฝ่ายก็เลย ไป เบิ่งสวรรค์แสนลำพัน โอ้ โอ้ยนอ ละนาง โอ้ย อดสาฟังกับรถน้องพี่น้องเนาะ มาบัดนี้จังว่าตกบทบันสาลีลิกธาตุองค์พระบาทพุทธเจ้าเพิ่นลาเข้าสู่นิพพาน ในวังนั้นแผ่นดินเกิดสถานเทวราชอินตาปวงนาคาชาวมนุษย์ต้องหลังมาในข้าวนั้น เหตุพระองค์มาตายหันกรุงนาลาอยู่กลางป่าตั้งแต่ก่อนพร่ำได้เอาหญ้าคามาถวายพุทธเจ้าพระองค์ แล้วคุณพ่อเลยเกิดเป็นแทนแก้วพระองค์ บัดตัดสัมมาโนพุทโธ แต่ข้าวนั้น เพิ่นจังมาตายหันพอแทนคุณพามแก่ราชคือนั่นแหม มันยังกวงต่อกวงมาตายข้างอยู่ห่มหัง อีกกับข้าวหนึ่งครั้งพญาราชจักรพรรดิเคยเสวยสมบัติอยู่นครเมืองนั้น เพิ่นจังมาตายหันอรหันได้เก็บขาบนอคุณพ่ออานนท์ห้องหำให้อยู่สามมือเข้าบ่อเจียน80 ปีเด้อเพิ่นสิ้นได้ลาโลกสังขารในนิพพานอุรังคะได้ก้าวลง เด้อปงไว้ แล้วก่อนสิจุดไฟใหม่คัดสปะมาหอดก่อนไฟจึงลุกรวบใหม่พระองค์ได้ว่าดังหมาย ต่อจากหันพระอินทาหลวงใหญ่พร้อมหูเทวบุตรนำเอาจวงจันหอมกินสุคนมาพร้อมทั้งเราตักเอาน้ำอยู่สาทองอนุดาตมาหดศาสตร์สวยล่างอุรังทานให้สุมเย็น ต่อจากหันเพิ่นเลยได้คัดเฟ้นแจกแบ่งอุรังคะดูกศีรษะพระพรหมเอาสู่พระพรหมภายฟ้า ดูกทวันทั้งหน้าพนาข้ามวนมอบนำไปสั่งขาดไว้อยู่ในน้ำแม่กระแส แขวบักแย่เหลี่ยมนั่นพามสุกเสื่องไว้มวยผมพระอินทร์ลอยมาเอาสู่พระพรหมภายฟ้า ดูกหัวอกกันหาพระตถาได้ตัดสั่งว่าให้น้ำอุรังไปไว้ผู้กำผาเด้อทางกำฝ่ายพนม ต่อจากหันคัสปะกาบกลมดอกพอมูอรหันนำอุรังเดินลัดผ่านนครมาลายบาน มาประดิษฐานสั่งทำอุโมงค์ความดูกหากษัตริย์สอยสร้างอยู่ทางกำไฟพนมกษัตริย์ดึงเริ่มต้นสั่งทิศบูรพาซื้อพญาจุลมณีก่ออุโมงค์ทางนี้ส่วนว่าทางเหนือนั้นนันทเสนเป็นคนก่อจำไว้เด้อคุณพ่อคันผู้ใดบ่ฮู้อุรังทานทานพระโค ส่วนว่าทั้งทิศใต้พญาใหญ่คำแดงตะวันตกซื้อสุวรรณพิงคานก่ออุโมงค์ข้าวนั้นทำเป็นฝาลามีขันขวมอุโมงค์สูงส่งได้สองว่าขององค์คัดสปะแทกไว้ความสูงนั้นวัดแต่เด่น พ่อก็เสร็จทุกสิ้นก็เลยสั่งการเผานำเอาจวงจันหอมมาเห็ดฟืนทั้งนั้น ได้7 วันดีแล้วหินบักความลงมา วาน หากษัตริย์เททานบริจาคทรัพย์ไว้เป็นของมั่นดอกแก่นสาร ต่อจากหันแล้วจังกลับป่าบ้านนครใหญ่ไพมันอรหันทั้งมวลกะเท้าคืนไปเมื่อบาน บริขารมวลพร้อมเสียวลงหีบหอ สวัสดิ์สินสีกมลาเด้อคุณพ่อเป็นผู้มาแอวร้อง โอ้ยเด้อลำไห้ สู่หมูฟังดังแห้งแห้ง โอ้ยนอ โอ้ยละนาง
ครับยังเสียงดีอยู่ครับเสียงดีคือเก่าครับคุณพ่อสวัสดิ์70เท่าได้แล้ว
ครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังว่าศิษย์ต้องอาศัยครูเนาะ เสือต้องอาศัยถ้ำหมอลำดีอาศัยท่านอาจารย์แตง หมอลำยุค น้ำมันแพงกำลังกิ้วกระเตียวผ่าประชันช่องปองหมาย เพิ่นว่าหมอลำดีเปรียบคือมวยอยู่ค่ายเชิงต่อยต้องเกณฑ์จัด พิษกันกับมวยวัดต่อยคะแนนลงเต็มร้อย สวัสดิ์ศิลป์ศรีกรมลามีแต่คอยสิเดินหน้าสถาบันยังมั่นแจนน้องพี่น้องเนาะ ขอบอกกล่าวแฟนๆให้ซอยย่อให้ซอยย่องสองขึ้นอย่าปล่อยว่าง สวัสดิ์ศิลป์ศรีกรมลาบ่มีวันว่าสิห่างเหินห่างไปทางใด อยู่ประจำทีมงานให้อยู่ยงคงที่ แนวใดดีเอามาปั่นหวังดันให้สูงส่งผู้จัดการนำวงสสวัสดิ์ศิลป์ศรีกรมลาเด้อพี่น้องเชิญไปจองว่าจ้างรับรองว่างขาพ่อแพงตัวอีแม่
<laughs> สวดสวดไอ้พ่อใหญ่เฮาแน่ครับผมโอเค ยังเสียงดียังรับสอนยังเขียนบทยังเขียนกรให้ลูกให้หลานอยู่
เอา ต่อเลยบ่
เอาจังซี่บอ
เอาอีกจักต่อเนาะ
มันมีหลายคนมันสิแก่งกร
อีกจักต่อเนาะต่อหน่อยๆครับครับครับ
อย่าฟาอีพอเอารอบสองก่อน เอาหมอลำสาวๆมาสักก่อนเนาะ
ครับครับผม
ครับผม